ไอ้นะ พ่อ อำนาจเดินลงจากรถมาหาลูกชาย แกนี่มันห่ามจริงๆ ใครใช้ให้แกไปต่อยตีกับไอ้พวกนั้น เกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง ต่อให้เจ็บถึงตาย ผมก็สู้ยิบตาล่ะครับ ผมไม่ยอมให้นิลละออเป็นอะไรไปเด็ดขาด นิลละออ อำนาจมองหน้าหญิงสาวอย่างแปลกใจ นิลละออยกมือไหว้อำนาจ สวัสดีค่ะ คุณคุ้นชื่อนะ เหมือนฉันเคยได้ยินชื่อที่ไหนมาก่อน นินเป็นเพื่อนผมที่เชียงใหม่ไงครับ ณภัทรบอกยิ้มยิ้มทำให้อำนาจถึงกับอึ้งไป อ๋อ หนูนี่เอง เพราะงานของพ่อแท้ๆเลย ผมถึงได้พบกับนิลละออโดยไม่ต้องบินไปหา อำนาจมองลูกชายอย่างหมั่นไส้ ก็ดีที่ได้รู้จักตัวเป็นๆกันเสียที ตั้งแต่กลับมาเจ้านะมันพูดถึงหนูไม่เคยขาดปาก เรียกว่าทุกลมหายใจเข้าออกก็ได้มั้ง ณก็เคยพูดถึงท่านอยู่บ่อยๆเหมือนกันค่ะ ว่าท่านเป็นข้าราชการที่ตรงฉินมากๆ นิลละออบอก อำนาจอึ้งไปนิดก่อนจะหัวเราะออกมา ฉันเหรอข้าราชการ อยู่กรมไหนล่ะเจ้านะ อำนาจหันไปถามลูกชาย ณภัทรเกาศีรษะเพราะไม่รู้จะตอบยังไง เออ คือ อำนาจหันมายิ้มให้นิลละออแล้วพูดขึ้นว่า ฉันทำงานการเมืองมาหลายสมัยแล้วล่ะหนู เจ้านะมันไม่เคยบอกจริงๆหรอ ว่ามันเป็นลูกชายรัฐมนตรี นิลละออหันควับมามองณภัทร ณภัทรยิ้มเจื่อนๆ เมื่อไม่มีอะไรแล้วอำนาจจึงแยกกลับไปก่อน จากนั้นไม่นานรถของณภัทรก็ขับเข้ามาจอด คนรถลงมาจากรถ ยื่นกุญแจให้ณภัทร เขาจึงเดินไปหานิลละออที่ยืนกอดอกอยู่มุมหนึ่ง มา ณไปส่ง จะใช้ลูกรัฐมนตรีได้ยังไง โดนหลอกอยู่ตั้งหลายปีโง่จริงๆ นิลละออบอกแล้วเดินหนีไป ณภัทรเดินตามมาขวางเอาไว้ อย่าคิดอย่างนั้นเลย น้าไม่เคยอยากเป็นลูกรัฐมนตรีเลยสักนิด คบกันแบบจนๆน่ะ มันเห็นน้ำใจกันดีไม่ใช่หรอ ว่าใครเพื่อนแท้เพื่อนเทียม นิลละอออึ้งไป ณภัทรยิ้มให้เธอแล้วพูดต่อ นินเป็นเพื่อนคนเดียวเลยนะ ที่อยู่ในใจนะเสมอ คราวนี้นะไม่ยอมให้นินไปไหนอีกแล้วนะ ยังไงยังไง วันนี้ก็ต้องไปส่งนินที่บ้าน นิลละออมีสีหน้าลำบากใจก่อนจะยอมให้ณภัทรไปส่ง ส่วนทางด้านมัทนาที่แอบพอใจณภัทรอยู่ เธอเป็นเลขาของอำนาจ เมื่อมีโอกาสจึงได้ใส่ไฟให้ณภัทรรู้ เรื่องของนิลละออ คุณแน่ใจได้ยังไงว่านิลละออรักคุณคนเดียว คำถามนี้ทำให้ณภัทรอึ้งพูดไม่ออก นิลละออดีกับพี่ นิลละออกับพี่ทีเขาไม่ได้รู้จักกันแค่วันนี้นะคะ เขาเคยหายไปด้วยกันทั้งคืน ตั้งแต่ก่อนที่คุณณจะกลับมากรุงเทพ คุณคิดว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้จะแค่คนรู้จักกันเท่านั้นหรอคะ พี่ทีเป็นพี่ชายของมัด ทำไมมัดจะไม่รู้ล่ะคะ ณภัทรไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่มัทนาใส่ความ จึงตัดสินใจไปหานิลละออที่บ้าน ณภัทรกลัวว่าจะต้องสูญเสียนิลละออไป จึงตัดสินใจขอเธอแต่งงาน คำขอแต่งงานของณภัทรทำให้นิลละออตกใจมาก และเมื่อนภัสจับมือนิลละออขึ้นมาเพื่อสวมแหวน เธอตัดสินใจดึงมือออก ทำให้ณภัทรถึงกับชะงัก นะ ณภัทรหน้าชาใจร่วงนิ่งงัน ถือว่าณไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น ถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ ณภัทรยิ่งเสียดแทงหัวใจ หันมาหานิลละออ เพื่อนเหรอ ณไม่ได้มาเล่นขายของนะ แล้วหัวใจของณก็ไม่ใช่ก้อนดินที่นินจะปั้นเล่นตามชอบใจ พอเบื่อแล้วก็ทุบมันทิ้งด้วยคำพูดไม่กี่คำแบบนี้หรอกครับ ณภัทรดื่มเหล้าอย่างหนัก จนเมาอาละวาดในร้านอาหาร จนอำนาจต้องลากลูกชายมาขึ้นรถ เพื่อกลับบ้าน เพราะเขาบังเอิญอยู่บริเวณนั้น แต่ระหว่างทางวิชัยโทรมาส่งข่าวเรื่องจับลูกน้องที่ทรยศได้ อำนาจเห็นว่านภัสหลับไม่ได้สติ จึงตัดสินใจเลี้ยวรถกลับไปจัดการกับลูกน้องเอง ณภัทรที่นอนหมดสติอยู่ในรถ ทำท่าจะอาเจียน จึงเปิดประตูรถออกมา อะไรกันเนี่ย อย่างกับลังโจร ณภัทรนึกสงสัยจึงเดินลัดเลาะมาอีกด้าน เห็นหน้าต่างที่แง้มอยู่ จึงเอาถังสีที่อยู่แถวนั้นมาต่อกันแล้วปีนขึ้นไปเปิดหน้าต่าง ชะโงกดูภายใน จึงเห็นวิชัยกำลังลุมซ้อมหมึก ลูกน้องที่ทรยศอยู่ อย่าทำผมเลย ผมไม่รู้เรื่อง โกหก เอ็งนี่แหละไอ้ทรยศ วิชัยตวาดใส่ เปล่านะ ผมไม่ได้ทำจริงๆ ให้ผมไปสาบานที่ไหนก็ได้ เอ็งเห็นข้าเป็นเด็กอมมือไง ไอ้หมึก วิชัยพยักหน้าให้สมุน เฮ้ย ให้มันดู สมุนหยิบลังกระดาษเข้ามาเทใส่หัวหมึก ห่อยาหล่นออกมา ณภัทรถึงกับตะลึง ยาบ้า วิชัยหยิบห่อยาอันหนึ่งที่กระเด็นขึ้นมา นี่ไงล่ะ ของที่เอ็งว่าโดนปล้นไป ข้าเอามาคืน ข้าเอาคืนมาได้แล้วไง วิชัยปาห่อยาใส่หัวหมึก หน้าถอดสี เด็กเอ็งคายหมดแล้ว เอ็งไม่ต้องมาแก้ตัว วิชัยควักปืนออกมาขึ้นไกล ลงนรกซะเถอะ หมึกลนลานเข้ามาหาอำนาจที่ยืนอยู่อีกมุมหนึ่ง หมึกคุกเข่ายกมือไหว้ขอชีวิตจากอำนาจ นายใหญ่ นายใหญ่ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ ลูกผมยังเล็ก อย่าให้มันเป็นกำพร้าเลยนะครับ นายใหญ่ ไว้ชีวิตผมสักครั้ง ผมจะไม่ลืมพระคุณเลย อำนาจยิ้มอย่างเลือดเย็น ณภัทรเห็นหน้าคนที่หมึกไหว้ขอชีวิตชัดๆ เขาถึงกับตะลึงและแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง พ่อ ณภัทรถึงกับช็อก ส่ายหน้าไปมาอย่างไม่อยากจะเชื่อ แล้วค่อยๆหยิบมือถือจากกระเป๋าออกมาดู สองจิตสองใจเหมือนจำเป็นต้องตัดสินใจบางอย่าง ระหว่างนั้นในโกดัง อำนาจสั่งให้สมุนจับตัวหมึกเอาไว้ จากนั้นอำนาจก็ดึงมีดจากเอวสมุนคนหนึ่งมาจ้วงแทงท้องหมึกจนหมึกกระอักเลือด ณภัทรถือมือถือถ่ายวิดีโอภาพทั้งหมดอยู่ มือสั่นแววตาเศร้าสะเทือนใจที่ต้องมาถ่ายภาพพ่อของตัวเองฆ่าคน อำนาจดึงมีดออกแล้วก็ซวกอีกแผล หมึกล้มลงไปขาดใจ เก็บซากมันไปซะ อย่าให้ตำรวจดมกลิ่นได้ล่ะ อำนาจสั่งลูกน้อง ณภัทรถอยออกมาเตรียมจะไป แต่สมุนคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็นซะก่อน เฮ้ย ณภัทรหันมาอย่างตกใจ สมุนจะวิ่งเข้ามา ณภัทรโยนถังสีนั้นเขวี้ยงใส่ แล้ววิ่งหนีออกไป สมุนตั้งตัวได้ควักปืนยิง เสียงปืนดัง อะไรวะ วิชัยถามสมุน มีคนบุกรุกครับ วิ่งไปทางโน้น ยืนเซ่อทำไมล่ะ ไปจับมันมาสิวะ พวกเอ็งด้วย ล่าตัวมันมาให้ได้ สมุนทั้งหมดรีบแยกย้ายกันออกไปตามหาคนบุกรุก วิชัยกับอำนาจถึงกับเครียด ระหว่างนั้นณภัทรพยายามจะวิ่งหนี สมุนที่ตามมาแต่ก็ไม่พ้นถูกจับได้ อำนาจถึงกับตะลึงเมื่อรู้ว่าคนที่บุกรุกคือลูกชายของเขาเอง ไอ้นะ ณภัทรเงยหน้ามองสบตาพ่ออย่างเจ็บปวด อำนาจยิ่งพูดไม่ออกไปชั่วขณะ ทำไมไม่อยู่ในรถ แกออกมาทำไม อำนาจถามหลังจากตั้งสติได้ แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะฮะ ไอ้คนทำลายชาติหน้าตามันเป็นยังไง หุบปาก ฉันเป็นพ่อแกนะ คุณไม่ใช่พ่อผม อำนาจยิ่งสะเทือนใจ ณภัทรลุกขึ้นยืนพรั่งพรูความรู้สึกออกมา คำก็บอกว่าทำเพื่อส่วนรวม สองคำก็ทำเพื่อแผ่นดิน มุ่งมั่นจะปราบปรามยาเสพติดให้หมดไป ที่ไหนได้ กลับเป็นเจ้าพ่อขายยาเสียเอง ณภัทรส่ายหน้ามองพ่ออย่างรังเกียจ นี่น่ะเหรอ นักการเมืองอุดมการณ์แรงกล้า ที่แท้ก็นักสร้างภาพจอมลวงโลก คุณมันก็ไอ้มารสังคมดีๆนี่เอง แกมันจะไปรู้อะไร ถ้าไม่มีเงินจะเอาที่ไหนไปหนุนให้พรรค เอาที่ไหนไปทำโครงการดีๆช่วยชาวบ้าน แม้แต่ตัวแกเองก็เถอะ ถ้าไม่เพราะเงินชั่วๆที่ฉันหาอยู่ แกก็จะได้อยู่ดีกินดีได้เรียนหนังสือสูงๆ จนมีหน้ามายืนด่าฉันฉอดๆอย่างนี้เหรอ อย่ามาอ้างที่คุณทำไปทั้งหมด เขาไม่ได้เรียกว่าความดีหรอกนะครับ มันเป็นแค่การซื้อใจชาวบ้านเพื่อหวังผลประโยชน์ คุณไม่เคยทำอะไรให้ใครเลยนอกจากตัวคุณเอง ไอ้นะ รู้ตัวไว้ด้วยนะครับ ความมั่งมีที่มีต้นทุนจากการทำความชั่ว มันไม่ได้ทำให้ผมภูมิใจสักนิด ถ้าเป็นไปได้ ผมขอเกิดเป็นลูกหมากลางถนนเสียยังดีกว่า เป็นลูกนักการเมืองใจสกปรกอย่างคุณ อำนาจปล่อยหมัดต่อยเข้าหน้านภัสเต็มๆ ณภัทรชะงักงันเลือดไหลออกมุมปาก อำนาจมองณภัสอย่างร้าวราน ไม่นึกเลย คนที่ทำร้ายฉันจะเป็นลูกชายของฉันเอง วิชัยกดมือถือนภัสดูแล้วเงยหน้าบอกกับอำนาจ ท่านครับ คุณณถ่ายวิดีโอไอ้หมึกไว้ด้วย แกกล้าทำกับฉันอย่างนี้เชียวเหรอ คุณสอนผมเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าให้เห็นแก่ประเทศชาติ ผมจับคนชั่วเข้าคุก มันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอครับ แกจะจับพ่อตัวเองเข้าคุก ผมบอกแล้วไง คุณไม่ใช่พ่อผม ณภัทรเอ่ยออกมา เอาเลยสิครับ ผมพลาดแล้ว ยิงผมให้ตายไปเลย ไม่ต้องมาท้า อำนาจหยิบปืนขึ้นมาจากวิชัย เล็งไปที่ณภัทร ลูกเนรคุณอย่างแก ฉันไม่เลี้ยงให้เสียความรู้สึกหรอก อำนาจขึ้นไกล ณภัทรหลับตาลง อำนาจจ้องณภัทรจะลั่นไกแต่ทำใจไม่ได้ ยิงปืนขึ้นฟ้า ทุกคนตะลึง ณภัทรลืมตาขึ้นอย่างงงๆ แกตายไปแล้วจากชีวิตฉัน นับจากนี้ แกกับฉันขาดกัน ไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้ ไป วิชัยไม่เห็นด้วยที่อำนาจปล่อยณภัทรไป แต่พูดไม่ได้เมื่ออำนาจกลับไปแล้ววิชัยจึงตามไปฆ่านภัส วิชัยตามฆ่านภัสทันที่หน้าผาริมทะเล และจังหวะที่วิชัยลั่นไกยิง วิชัยลั่นไกยิงณภัส เขาเบี่ยงตัวหลบจนพัดตกหน้าผาจมหายไปในทะเล วิชัยยืนมองผลงานตัวเองด้วยความสะใจ ก่อนจะเดินจากไป หลังจากนั้นอำนาจก็ยังไม่วางมือจากการค้ายา และยังใช้วิชัยเป็นลูกสมุน จนวันหนึ่งเขารู้ว่านภัสยังไม่ตายและอยู่ที่พัทยา จึงสั่งให้วิชัยไปเอาตัวนภัสมา ณภัสตกใจที่ได้เจอหน้าวิชัยอีกครั้ง ไอ้วิชัย ขอบใจที่ยังจำกันได้ พ่อแกให้มาลากตัวแกไปพบน่ะ อะไรนะ แต่น่าเสียดายที่พ่อลูกจะไม่ได้พบกัน แกน่าจะตายตั้งแต่ตกทะเลไปแล้วไอ้ณภัส ไม่น่าให้ฉันต้องลำบากยิงซ้ำเลย วิชัยหยิบปืนที่เก็บไว้ ตราบใดที่แกยังไม่ลงนรก แกก็เป็นหลักฐานว่าฉันไม่ซื่อกับพ่อแก ตายซะเถอะ วิชัยเตรียมลั่นไกยิงณภัส เขาพลิกตัวอย่างรวดเร็วเข้าไปแย่งปืนจากวิชัย คิดว่าฉันจะตายอีกครั้งงั้นเหรอ ไม่มีวัน วิชัยไม่ยอมทั้งคู่จึงต่อสู้กัน คราวเนี้ย ฉันไม่ปล่อยแกให้รอดไปฟ้องไอ้แก่นั้นได้หรอก ฉันต้องเห็นกับตาว่าแกต้องตายคาปืนนี่ ไอ้ชั่ว ช่วยไม่ได้ พ่อแกมันโง่ แค่ฉันหลอกว่าคลิปวิดีโอที่หลุดไปอยู่กับไอ้พอเป็นฝีมือแก พ่อแกก็เชื่อ รู้ไว้ซะ ฉันนี่แหละที่เป็นคนเก็บไอ้คลิปวิดีโอที่แกถ่ายไว้ ทำอะไรรู้ไหม เอาไว้เชือดพ่อแกให้ลงจากเก้าอี้นายใหญ่นะสิ วิชัยหัวเราะอย่างสะใจแล้วพูดต่อ อีกไม่นานหรอกเว้ย ไปรอพ่อแกในนรกซะก่อนเถอะ วิชัยกำลังจะลั่นไก อำนาจก็เข้ามาจ้องปืนไปที่วิชัย ไอ้วิชัย มึงกล้าหักหลังกู ไอ้อำนาจ วิชัยตกใจหน้าซีดเมื่อเห็นอำนาจ กูได้ยินหมดแล้ว ดีนะที่กูเปลี่ยนใจมาด้วยตัวเอง ไม่งั้นกูก็คงไม่รู้หรอกว่าไอ้หอกข้างแคร่ก็คือมึงนี่เอง ไอ้คนทรยศ รู้ก็ดีแล้ว จะได้ตายไปพร้อมกันเลย วิชัยดึงณภัสเป็นตัวประกัน เอาสิ ยิงมา นี่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไง อำนาจหน้าเสีย ไอ้วิชัย อย่า อำนาจตัดสินใจโยนปืนทิ้ง ณภัสอึ้ง พ่อตัวอย่างเหรอนี่ วิชัยหัวเราะเบี่ยงปืนไปทางอำนาจ ณภัทรใช้จังหวะที่รวดเร็วพุ่งเข้าแย่งปืนวิชัยจนเสียหลัก กระสุนลั่นออกมาหนึ่งนัด อำนาจหลบกระสุนปืนจนล้มไปชนชั้นวางของ อำนาจนอนจุกขณะที่วิชัยซัดอยู่กับณภัทรจนปืนในมือวิชัยกระเด็น ณภัทรถลาจะไปหยิบปืน วิชัยคว้าหัวมาต่อยเข้าค่อมบีบคอนภัสจนณภัสนิ่ง ไอ้นะ วิชัยหันมาทางอำนาจหัวเราะเหี้ยม แล้วหยิบปืนของอำนาจขึ้นมาเล็งไปที่อำนาจ ไอ้แก่ แกมันดีแต่จิกหัวด่าไง เห็นฤทธิ์ไอ้ขี้ข้าอย่างกูหรือยัง วิชัยหัวเราะขึ้นไกปืนจะยิงอำนาจ ตามลูกแกลงนรกไปซะเถอะ แต่กลายเป็นว่าวิชัยโดนยิงเลือดทะลักออกมา วิชัยชะงักก้มมองดูแผลตัวเอง แล้วค่อยๆหันไปทางณภัทรจึงเห็นณภัทรถือปืนของเขาอยู่ในมือ ไอ้ณภัทร ณภัทรมองวิชัยด้วยแววตาเย็นชา แล้วลุกขึ้นยืน ยิงใส่ไม่นับ วิชัยล้มลงไป เสียชีวิตต่อหน้า ไอ้นะ ณภัทรมองสบตากับอำนาจผู้เป็นพ่อ อำนาจอึ้งไปไม่เคยเห็นแววตาแบบนี้มาก่อน เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ณภัทรขอกลับมาเป็นลูกของอำนาจเหมือนเดิม เพื่อที่จะได้มีเงินมีฐานะ พอที่จะช่วยนิลละออได้ หลังจากปรับความเข้าใจกับพ่อได้แล้ว ณภัทรจึงค้นพบความสุขที่แท้จริง อำนาจยอมสละตำแหน่งทางการเมือง และรับผิดในสิ่งที่ตนทำไว้ทุกเรื่อง ส่วนณภัทรเขาถูกดำเนินคดี แต่สิ่งที่เขาทำลงไปนั้นก็เพื่อปกป้องชีวิตผู้ให้กำเนิด เขาจึงถูกสั่งรอลงอาญา นิลละออรู้สึกเห็นใจณภัทรที่ต้องเผชิญชะตากรรมเช่นนี้ จึงตัดสินใจรับสัมพันธ์กับณภัทรเมื่อเขามาขอแต่งงานอีกครั้ง นิลละออมองหน้าณภัทรอย่างลึกซึ้งก่อนจะตอบออกมา ถึงเราจะต่างฐานะกัน แต่นิลจะอยู่เคียงข้างนะตลอดไป ขอบคุณมากนิลที่ไม่รังเกียจประวัติของผมกับพ่อ ต่อไปผมจะทำแต่ความดี เพราะความดีช่วยให้เราหลุดพ้นจากความวิบัติทั้งปวง ทั้งสองสบตากันนิ่งงัน ณภัทรโอบกอดนิลลออมาไว้แนบอก ค่ะ คนเราคิดผิดทำผิดหลงผิดได้ แต่ก็สามารถปรับปรุงแก้ไขกลับมาเป็นคนดีได้ นิลลออยิ้มเขิน ณภัทรก้มลงมาจูบนิลลอออีกครั้ง เพื่อยืนยันความรักที่มีต่อเธอ